สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะไปฟาร์ม อันนี้ไม่ใช่ไปที่อื่นแล้วเราจะไปฟาร์มนะครับฟาร์มวนไปกันนะครับวันนี้ สมควรให้อาหารน้องหมาก่อนไหมก่อนไป เผื่อว่าเขาจะเพิ่ม โชคให้กับเราได้น้องหมาเนี่ยผมเอาศพเนี่ยมาตายไว้ที่นี่นะครับเพื่อที่จะเอาของเนี่ยเข้าไปไว้ให้เขาได้ง่ายๆเลยนะครับ quest ปล้น quest อะไรเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปแล้ว ก็อาจจะไม่ได้เนื้อมาตุนไว้ที่บ้านเยอะมากนักนะครับถ้าไปฆ่าเอาเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะยากอยู่นะ quest วันนี้เรามีอะไรบ้างแผ่นเหล็ก อะไรกันเนี่ยได้แล้วเหรอ quest ที่ให้หาน้องหมา3ตัวนะครับของผมเนี่ยไม่เห็นแล้วนะเห็นแค่ตัวนี้นะครับทำให้น้องหมาเนี่ยมันเติบโตแล้วก็ มันก็ไม่ต่างกันเปล่าแต่ว่ามันต่างกันตรงที่เนี่ยถ้าน้องหมาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะครับสมมุติว่านี่มีอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เอามาได้ทำให้มันโตได้แล้วก็เสร็จ quest ไปเลยแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเราเอาหมามาจากที่ไหนก็ได้แต่ว่า quest ตัวนั้นให้หาน้องหมา3ตัว มันให้ไปหาเอาเลยห้ามเอามาจากกล่อง กล่องอะไรไม่รู้อะกล่องจดหมายแล้วกันนะครับ วันนี้ตกปลาก่อนไหมก่อนไป ชำระแค้นก่อนวันนี้ ให้มาแค่3วันก็คือลงได้3รอบ ผมว่าน้อยไป แต่ว่ามันน่าจะมีของดีอยู่นะ ถ้ามันน้อยได้น้อยขนาดนี้แปลว่ามันต้องมีของดีอยู่ด้านใน หรือเปล่า ผมว่าผมต้องไปดูช่องอีกช่องหนึ่งแล้วล่ะเป็นช่องของคุณลิกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้ เต็มที่นี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อีเวนต์ผุดขึ้นแล้วครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่น่าจะเที่ยงคืนนะครับ อีเวนต์เนี่ยมัน reset นะพวกอีเวนต์มัน reset ประมาณเที่ยงคืนแต่ถ้าเป็นอีเวนต์แบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับสมมุติว่า อันนี้จะมาพรุ่งนี้นะครับ3 ตุลาได้จะมาพรุ่งนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมาช่วง7 โมงนั่นเองนะครับ อันนี้ใกล้จะไปแล้วใช่ไหมอีเวนต์น่ะ ราคาหัวนักผสมพันธุ์บังเกอร์บาโวยังไม่ไป สิ่งที่ผมต้องการเลยก็คือเนี่ยปลาคาร์ฟนั่นเองนะผมอยากสะสมปลาคาร์ฟมากส่วนปลาอันอื่นเนี่ย ผมไม่ซีเรียส โอเคเราต้องลองดูก่อนว่าปลาคาร์ฟมีกี่ตัวด้านในเนี่ยเรามองดูก่อนนะครับว่ามันมีกี่ตัว มองดูได้นะครับลองดูก่อนว่ามันมีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตกไปก่อน จนกว่าจะได้ปลาคาร์ฟถ้าได้ปลาคาร์ฟแล้วเนี่ย เราค่อยระเบิดลงนะครับสำหรับอันนี้สำหรับผมนะผมค่อยระเบิดลงเพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเราจะเอาไปซื้อขายนะครับ ถ้ามันดิ้นแบบนี้ไม่ใช่ปลาคาร์ฟเนี่ย ปลาดุกมันดิ้นค่อนข้างดีเลยนะปลาดุกเนี่ยโอ้โหเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาผมว่าตัวนี้เป็นปลาดุกไม่น่าใช่แซลมอน ตัวนี้แซลมอนเดาก่อนแซลมอนแซลมอน ปลาซ่อนผิด อันนี้เป็นปลาคาร์ฟ ขอเดาว่าเป็นปลาคาร์ฟ ถูก <laughs> น่าจะตกปลามานานพอสมควรละถึงจะได้รู้ไตมันขนาดนี้ น่าจะหมดแล้วนะ ปลาคาร์ฟน่าจะหมดแล้ว อย่ารอช้าระเบิดลง ได้ปลาคาร์ฟมา2ตัวครับ เราต้องทำอย่างนี้ นี่ก็คือวิธีที่เราจะได้ปลาคาร์ฟเยอะที่สุดนะครับ บางทีเราอาจจะได้2ตัว ผมคิดว่าน่าจะ2ตัว ประมาณนี้แหละ ส่วนดาวน้อยดาวใหญ่เนี่ยผมไม่ซีเรียสครับ ทำอาหารมันทำได้หมดแหละ buff เนี่ยมันเวลามันมีน้อยอยู่แล้วอะเวลามันจำกัดอยู่แล้ว น้อยมากนะครับ มันให้เวลาเราน้อยมาก ประมาณ10-15 นาทีนี่แหละ สีทอง มันน่าจะใช้ไปแลกมั้งอันนี้ แต่ว่าของผมเนี่ยไม่อะ เผื่อมันเพิ่มโอกาสดี โหระดับหายากครับ ครั้งนี้เนี่ยเขาให้เรามา 20 นาทีนะครับ แค่นี้ละ ไปเลย ไม่รู้ว่าคุณจะยอมทำไหม ถ้าตัวนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสสูงที่สุดแล้วที่จะได้สเตอร์เจียน คุณจะไปไหมนะครับ ของผมแล้วอ๋อง่ายๆ ไปสิ แค่ไปตกปลา ง่ายนิดเดียวนะครับ ใกล้สิ้นปีนี้นะครับ เขาบอกว่าเมืองที่ฝั่งเหนือเนี่ยมันจะ ถูกอัปเกรดแล้ว ให้มีแผนที่ใหม่เข้ามานะครับ ทำไมมันมีแต่ปลาดุกทั้งนั้นเลย มีแต่ปลาดุกกับสเตอร์เจียน ส่วนมากไม่ เท่าที่มองดูก็คือมีแต่ปลาดุก เพิ่มโอกาสเจอปลาหายากครับ เจอแต่สีทองเลย ไม่ต้องห่วงครับ ถึงแม้ buff มันหมดเนี่ย มันก็ โอ้อุ้ยอุ้ย มันก็ยังเจออยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันสุ่มให้เราเลยครับ อุ้ยปลาช่อนสีทอง วิธีใช้ระเบิดที่คุ้มค่านะครับ คุณตกไปเลย ตกใกล้จะหมดแล้วค่อยหย่อนระเบิดลงนะครับ คุณจะได้รู้ว่าระเบิดเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันเหลือปลาแค่ตัวเดียว ทำไมมันได้เยอะอย่างนะครับ นี่แหละ วิธีใช้ระเบิดที่คุ้มค่านะครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ไม่ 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 เราจะตายแล้ว สเตอร์เจียน2ตัว ไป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  ปลาดุกเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะตายแล้ว มันคุ้มค่าดีนะ เราต้องได้บัฟนี้แล้วก็มาเลยนะครับ มาลุยแบบนี้